สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เซลล์พี่นกพาทุกท่านมาที่นี่เลย Impact เมืองทองธานี Challenger 1-3 ค่ะ ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 41 ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าภายในงานวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง และก็ไทย Honda เอารถใหม่รุ่นไหนมาโชว์ในงานบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ไป ฝ่าฝูงชนเข้ามาในงานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในงานปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างมองมานะคะ เข้ามาตอนแรกเลยเนี่ยก็จะเจอในส่วนของบูธรถยนต์นะคะบูธแรกก็จะเป็น SCD ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น BYD ค่ะ เขาบอกว่าปีนี้นะคะ เด่นๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของรถไฟฟ้า นู่นไกลๆอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่จะบอกว่าเด่นชัดมากเลยนั่นก็คือบูธของไอออนค่ะ รถไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าเด่นมากฉลองครบรอบ 1 ปีอะไรต่างๆ นานาด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าด้านในมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างไปกันเลยนี่เราจะไปหาบูธ Honda กันนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ อยู่ด้านในเลยนะคะนี่ เข้ามาในงานนะคะ เราเลี้ยวฝั่งซ้าย หลังจากที่เข้าประตูมา ก็จะมาเจอในส่วนของนี่เลยค่ะเดโก้นะคะ เป็นรถไฟฟ้า เอามาโชว์หลายรุ่นเลยนะคะ ในวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ2ล้อนะคะ เป็นรถไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของตัวใหญ่ก็จะมีในส่วนของ Royal Enfield ตรงนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นบูธนี้เลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เรียวคลาสสิก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าโซล่านะคะ รถไฟฟ้าหลากหลายยี่ห้อมากเลย บอกเลยว่าแทบจะแบบจำยี่ห้อไม่ได้ละนะคะ มีหลายรุ่นมาก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Yamaha ค่ะ Yamaha เห็นเขาบอกว่ามีโชว์รถนวัตกรรมใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นรถ display ของ Yamaha โชว์แต่งสวยๆเลยนะคะ นี่ฝั่งนี้เราเจอแล้วค่ะ เราเจอแล้ว นี่เราเจอแล้วนะคะสำหรับยานยนต์ต้นแบบที่ทาง Yamaha เอามาโชว์ นี่ ตัวนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าแบบเป็น เรียกโมเดลว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน อันนี้ก็เป็นรถต้นแบบของ Yamaha นะคะ YAI เป็นการจับมือกันระหว่าง Yamaha กับ Netflix นะคะ ผลิตแอนิเมะไซไฟสุดล้ำนะคะ เป็นรถแห่งอนาคต ใช้ชื่อรุ่นว่า Tokyo Override นะคะ ตัวนี้ก็เอามาโชว์ในงานนี้เลย บอกเลยว่าเป็นรถต้นแบบที่แบบมีความล้ำมาก อาจจะมีแบบนี้วิ่งอยู่ตามท้องถนนก็ได้นะคะ บอกเลยว่าล้ำจริงอันนี้ก็คือตัวที่เขาเอามาโชว์นะคะ ใครอยากเห็นรถจริงก็มาดูได้ที่งาน Motor Expo นะคะ ยังจอดอยู่เนาะ อันนี้ก็ให้ดูกันแบบ เต็มๆ ส่วนรุ่นอื่นๆในงานนะคะ ก็มีมาโชว์เช่นเดียวกันนะคะ ในฝั่งของ Yamaha อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปบูธต่อไปกันค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ออกจากยามาฮ่าออกมานะคะ อยู่ทางด้านขวามือก็จะมีในส่วนของบูธฮอนด้าแล้วก็มีซอนเทสนะคะอยู่ฝั่งนี้ เห็นเขาบอกว่าซอนเทสค่อนข้างที่จะแบบ ยอดจองค่อนข้างเยอะ แต่ก่อนที่เราจะไปในส่วนของซอนเทสเดี๋ยวเราแวะในส่วนของบูธฮอนด้ากันก่อนเลย ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับรถโมเดลใหม่ ทางไทย Honda ปล่อยออกมาในงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะคะ และที่ยืนหล่อๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเจ้า CRF 300 Rally ค่ะนี่ตัวนี้สไตล์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์ขับแรลลี่แต่ก็ลุยๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ถ้าดู dimension เลยเนี่ยจะเหมือนเขาจะสูงแล้วก็ดูใหญ่กว่าในส่วนของ CRF 300L นะคะบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนั่นก็คือ CRF 300L ค่ะ นี่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ สาย dirt กระโดดคลุกฝุ่น อันนี้ต้องมาในส่วนของ CRF 300L มาอยู่กับตัว Special Edition นะคะ กับเจ้าตัว CRF 300L ตัวนี้เป็น Special S2C นะคะ แต่งสไตล์ Enduro บอกเลยว่าผลิตมาแค่ 500 คันเท่านั้น ทั่วประเทศนะคะมีแค่ 500 คันเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณอยากได้เป็นเจ้าของนะ อาจจะต้องรีบนิดนึง รุ่นนี้นะคะ อันนี้ก็คือ CBR 600 RR บอกเลยว่าอันนี้ก็เปิดตัวใหม่ในงานวันนี้เช่นเดียวกัน สายสปอร์ตนะคะ บอกเลยว่าอาจจะต้องแบบมีใจหวั่นไหว เพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่าให้มาเป็นสี tricolor สีเดียวกับรถในสนามแข่งเลย อยากได้ feeling รถสนามมาคันนี้เลยค่ะ CBR 600 RR ไปเดี๋ยวเราไปดูรถน่ารักน่ารักกันค่ะ มาค่ะ เรามาอยู่กันกับรุ่นสุดท้ายนะคะของตัว Cub House นั่นก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ Drag ค่ะ เป็นการ collab กันระหว่าง Drag กับ Pop Mart สร้างรถน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาเป็น Drag กับคูโบะค่ะ นี่คูโบะหน้าตาแบบนี้เลยทำออกมาแค่ 300 คันเท่านั้น รวมถึง figure ของคูบุก็เหมือนกัน มีแค่ 300 ตัวเท่านั้นนะ run number ตั้งแต่ number 001 จนถึง 300 ค่ะ จอดในงาน อันนี้คือคันแรกของสายการผลิตเลยค่ะ ราคาของคันนี้นะคะอยู่ที่ 119,000 ค่ะ สูงขึ้นมาจากราคา Drag ปกตินิดหน่อยเอง แต่คุณได้ความ special คุณได้ความ limited คุณได้ figure ที่ไม่เหมือนใครบอกเลยนะคะ อย่าพลาด
เดินมาเกือบครึ่งวันนะคะ หมดพลังมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบูธสุดท้ายค่ะ คือบูธรถยนต์ไฟฟ้าของไอออนค่ะ บอกเลยว่าบูธนี้ใหญ่มาก น่าจะใหญ่สุดในงาน Motor Expo ละ ใหญ่จริงเพราะว่าเขาฉลองครบรอบ 1 ปีด้วย แล้วจะบอกว่ามีดาราศิลปิน brand ambassador นะคะ ต่อธนภพมาในงานด้วย และก็ที่สำคัญนะ มีรถหลากหลายรุ่น ล้ำสมัยแล้วก็น่าใช้มาก เขาบอกว่ายอดจองเยอะมากๆด้วยทำไมถึงยอดจองเยอะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีรุ่นอะไรบ้าง อาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ครบนะคะ เก็บภาพมาให้ชมแล้วกัน ไปเลย